ยินดีต้อนรับสู่ช่องนักรบไม้กระดก ชัยวัฒน์ขุดหลักฐานปี สามแปด ชี้เขตอุทยานชัดขนาดนี้สปก.ผุดมาได้ยังไงนะครับก็อันนี้เป็นข้อมูลนะครับที่คุณชัยวัฒน์นะครับเป็นนะครับเจ้าหน้าที่นะครับเขตอุทยานเนี่ยก็ได้ออกมาต่อสู้กับเรื่องนี้ว่าเอ๊ะนะครับ หมุดของสปก.เนี่ยผุดเข้ามาในพื้นที่ของเขาใหญ่ได้ยังไงและนะครับหลังจากที่มีการเปิดเผยในเรื่องของการขุดนะครับเรื่องของว่านะครับหมุดหลักหมุดสปก.เนี่ยเข้าไปในเขตพื้นที่เขาใหญ่ไปแล้วเนี่ยยังไม่เท่าไหร่นะครับมีข้อมูลที่เปิดเผยออกมาว่าคนที่ได้เอกสารสิทธิ์เนี่ยไม่ใช่คนในพื้นที่อีก ครับไม่ใช่คนในพื้นที่นะครับและที่สำคัญนะครับได้ถึง สองสาม รอบนะครับก็ได้แล้วได้อีกนะครับแน่นอนครับว่าก็ต้องมาตรวจสอบว่าสุดท้ายแล้วนะครับคนที่ได้รับเอกสารสิทธิ์จากสปก.เนี่ยนะครับก็ไม่ใช่เกษตรกรหรือเปล่านะครับมีข้อมูลที่เปิดเผยออกมาเนี่ยว่าวันน่าจะไม่ใช่เกษตรกรตัวจริงและที่สำคัญไม่ใช่คนในพื้นที่เพราะจริงๆแล้วนะครับต้องบอกว่าที่ดินสปก.ที่จะออกให้เนี่ยส่วนใหญ่ต้องเป็นคนในพื้นที่ที่ทำมาหากินอยู่แล้วหรือเปล่านะครับจากการที่ใช้เงื่อนไขของสปก.ในการออกเอกสารสิทธิ์ให้ใครนะครับเป็นนอมินีหรือเปล่าเป็นการอำพรางหรือเปล่าเป็นการช่วยเหลือนะครับพวกนายทุนหรือเปล่ามีการทำเป็นขบวนการหรือเปล่าตรงนี้ต่างหากที่จะต้องติดตาม แน่นอนครับคุณชัยวัฒน์เองก็ทำหน้าที่ในการดูแลอนุรักษ์นะครับเขตอุทยานนะครับซึ่งเป็นหน้าที่รับผิดชอบของคุณชัยวัฒน์แต่นะเมื่อคุณชัยวัฒน์ออกมาเปิดแบบนี้ผมในฐานะประชาชนคนหนึ่งก็ต้องตั้งคำถามนะครับกลับไปว่าสปก.มีการออกเอกสารสิทธิ์แบบนี้นะครับอีกเท่าไหร่ซึ่งแน่นอนครับว่าอย่างที่เราทราบนะครับส่วนใหญ่ถ้ามีเรื่องแบบนี้นักร้องจะดาหน้าออกมาทำการร้องเรียนแต่ครั้งนี้นักร้องกลับเงียบและนิ่งเฉยนะครับและกรรมาธิการที่ดินก็ยังนิ่งเฉยอยู่ล่าสุดตามข่าวที่ออกมาก็คือคุณ นะครับทนายอั๋นนะครับบุรีรัมย์ได้ทำเอกสารนะครับร้องเรียนนะครับหรือยื่นร้องให้กรรมาธิการที่ดินทำการตรวจสอบการออกนะครับเอกสารสิทธิ์ของสปก.สี่ขีดศูนย์หนึ่งเนี่ยทั่วประเทศก็ต้องรอดูว่ากรรมาธิการที่ดินน่ะจะมีท่าทียังไงจะมี action ยังไงหรือจะเงียบจะนิ่งเฉยประชาชนอย่างเราคงจะนิ่งเฉยไม่ได้สำหรับผมเองก็คงจะทำได้แค่วันนี้ออกมาวิพากษ์วิจารณ์ออกมาตั้งคำถามออกมาวิเคราะห์ออกมานำเสนอข้อมูลอย่าให้เรื่องนี้เงียบเพราะถ้าเรื่องนี้เงียบปุ๊บมันก็จะกลายเป็นสมประโยชน์ร่วมกันหรือเปล่าแน่นอนครับวันนี้ถ้าสมมุตินะครับสปก.คืนที่ทั้งหมดนะครับถอนหมุดออกจากเขตอุทยานนะครับมันก็หมดหน้าที่ของคุณชัยวัฒน์ ครับถูกต้องหรือเปล่าครับแต่คำถามและปัญหามันก็คือว่าสปก.มีการออกเอกสารสิทธิ์แบบนี้ทั่วประเทศนะครับ มีพิรุธแบบนี้อีกเท่าไหร่นะครับมีการเอื้อประโยชน์ให้กับนายทุนหรือเปล่ามีการเอื้อประโยชน์ให้กับพวกพ้องหรือเปล่ามีการเอื้อประโยชน์ให้คนของตัวเองหรือเปล่าตรงนี้ต่างหากที่เป็นประเด็นสำคัญเพราะแทนที่สปก สี่ศูนย์หนึ่ง จะเป็นพื้นที่นะเป็นหรือเป็นเป็นที่ที่ดินทำมาหากินให้กับประชาชนให้กับเกษตรกรกลับไม่ใช่กลับกลายเป็นพื้นที่ที่ให้นะครับพวกนายทุนเนี่ย ไปสร้างโรงแรมสร้างรีสอร์ทสร้างที่พักสร้างคาเฟ่สร้างร้านอาหารอะไรหรือเปล่าอันนี้ต้องติดตามกันต่อไปนะครับชัยวัฒน์ขุดหลักฐานปีสามแปด ชี้เขตอุทยานชัดขนาดนี้สปก.ผุดมาได้ยังไงผอ.ชัยวัฒน์เปิดหลักฐานปีสามแปด โครงการสร้างแนวเขตนะครับรอบอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่โชว์แนวกันไฟรอบอุทยานเขาใหญ่ชี้เขตอุทยานชัดขนาดนี้สปก.นะครับผุดมาได้ยังไงนะครับเปิดเอกสารโครงการสร้างแนวเขตรอบอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่เมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ กุมภาพันธ์ สองห้าหกเจ็ด นายชัยวัฒน์ลิ้มลิขิตอักษรผอ.สำนักสำนักอุทยานแห่งชาติเผยว่าเอกสารโครงการนี้เริ่มจากนะครับกระทรวงเกษตรและสหกรณ์โดยสำนักงานเกษตร โดยสำนักงานเศรษฐกิจการเกษตรซึ่งมีนายประจวบชัยสารเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ในขณะนั้นเห็นชอบและให้ดำเนินการจัดทำ Action Plan นะครับเมื่อวันที่ ยี่สิบหก มกราคม สองห้าสามแปด และมีหนังสือนะครับกไก่สบรศรีนะครับ หนึ่งสามศูนย์สี่ทับศูนย์สามเก้าหนึ่ง ออกมาในวันนั้นโดยหลักการและเหตุผลว่าอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่มีพื้นที่ควบคุมถึง สี่ จังหวัดคือนครนายก ปราจีนบุรี นครราชสีมา และสระบุรี ซึ่งมีเนื้อที่ทั้งสิ้น หนึ่งล้านสามแสนห้าหมื่นห้าพัน หนึ่งล้านสามแสนห้าหมื่นห้าพันสามร้อยเก้าสิบหก ไร่ สภาพทั่วไปถูกปกคลุมด้วยป่าไม้ผืนใหญ่ อีกทั้งมีความอุดมสมบูรณ์ทั้งพืชพันธุ์ไม้และสัตว์ป่าด้วยนะครับ สภาพธรรมชาติที่สวยงามและเป็นที่รู้จักทั้งในประเทศและต่างประเทศ จึงทำให้มีแนวคิดโครงการใหม่นะครับจากทิศทางทางการเกษตรและนะครับสหกรณ์หกโครงการ ซึ่งมีโครงการการก่อสร้างแนวเขตอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่ รวมอยู่ด้วยนะครับกรมป่าไม้โดยสำนักอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติ จึงจัดทำนะครับเป็นโครงการนำร่องชื่อโครงการจัดทำแนวเขตนะครับรอบอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่ เพื่อที่จะเอาไปจัดทำเป็นพื้นที่อนุรักษ์อื่นๆหนึ่งอ่ะโดยมีการกำหนดวัตถุประสงค์ไว้สามข้อดังนี้นะครับหนึ่งเพื่อให้เจ้าหน้าที่ของรัฐและประชาชนทราบถึงแนวเขตอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่ที่ชัดเจนและแน่นอน สอง เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพในการป้องกันการบุกรุกอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่โดยให้ความสะดวกกับการตรวจสอบและปฏิบัติหน้าที่ของรัฐ สาม เพื่อให้การสนับสนุน การอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติในรูปแบบการจัดการอุทยานแห่งชาติ โดยมีกำหนดการสร้างถนนป่าไม้นะครับพร้อมฝังหลักเขตและติดป้ายแสดงแนวอาณาเขตแห่งชาติระยะทางรวมนะครับ สี่ร้อย กิโลเมตร โดยได้รับงบประมาณจัดสรรทั้งสิ้นนะครับ สามร้อยสี่สิบแปด ล้านบาทนะครับ และมีกำหนดระยะเวลารวม สอง ปี เริ่มตั้งแต่ปี สองห้าสามเก้า จนถึงปี สองห้าสี่ศูนย์ โดยมีหน่วยงานที่รับผิดชอบโครงการคือสำนักอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติกรมป่าไม้กระทรวงเกษตรและสหกรณ์ แบบนี้ก็เท่ากับว่าแนวเขตนี้ก็คือแนวเส้นแบ่งระหว่างเขตอุทยานกับเขตชุมชนชัดเจนตามวัตถุประสงค์ในการสร้าง แต่อย่างไรก็ตามเรายังคงต้องรอดูว่ากรมแผนที่ทหารที่กำลังจัดดำเนินการหาความจริงว่าเขตใครเป็นเขตใคร ซึ่งเรื่องนี้จะออกมาเป็นแบบไหนต้องติดตามกันต่อไปอย่ากระพริบตานี่อีกแล้วครับก็คือต้องบอกก่อนว่าวันนี้นะครับสิ่งที่มันเห็นได้ชัดนะครับและก็มันเห็นได้ชัดเจนนะครับว่าเอ๊ะมันมีการทำแนวเขตอุทยานเอาไว้ก่อนหรือเปล่าและการที่จะออกสปก สี่ขีดศูนย์หนึ่ง ให้กับประชาชนเข้าไปใช้พื้นที่นะครับเป็นสิทธิ์ในการใช้พื้นที่เนี่ยทำไมถึงได้มีไม่มีการตกลงกับกับอุทยานก่อนทำไมไม่คุยกันก่อนนะครับทำไมไม่สอบถามถึงพื้นที่ก่อน ถึงจะออก แต่การออกแบบนี้นะครับมันเป็นขบวนการหรือเปล่ามันตั้งใจที่จะออกทับที่หรือเปล่าและแน่นอนครับว่าถ้าการออกแบบนี้นะครับถ้ามีการเจรจาตกลงต่อรองกันได้แบ่งปันผลประโยชน์กันได้นะครับพื้นที่เขาใหญ่จะโดนลุกจะโดนทำลายไปเท่าไหร่แต่เหตุผลเพราะว่าเรามีเจ้าหน้าที่นะครับที่ตรงไปตรงมาไม่รับสินบาทค่าสินบนหรือเปล่านะครับพร้อมที่จะชนกับคนที่ความไม่ถูกต้องหรือเปล่านะครับข้อมูลนี้ถึงได้โดนเปิดเผยออกมานะครับข้อมูลนี้ถึงได้เดินเปิดเผยออกมาเพื่อเดินเปิดเผยออกมาปุ๊บมันก็กลายเป็นเรื่องเป็นราวกันขึ้นมาแต่พอเป็นเรื่องปุ๊บเนี่ยรู้สึกว่าตอนนี้จะมีความพยายามหรือเปล่าที่จะให้สองหน่วยงานนี้ตกลงและเจรจากันได้ก็คือถอนหมุดของสปก.ทั้งหมดออกจากพื้นที่ของเขาใหญ่แน่นอนครับว่าเมื่อถอนออกไปแล้วนะครับแน่นอนครับว่าเขาใหญ่หรืออุทยานแห่งชาติต่างๆก็ยังคงอยู่นะครับและทุกอย่างจะเงียบสงบหรือเปล่านะครับถ้าเป็นแบบนั้นก็ต้องมีคำถามครับ ผมในฐานะประชาชนคนหนึ่งและผมเชื่อว่ามีประชาชนอีกหลายๆคนคิดอย่างผมแน่นอนและต้องการให้ตรวจสอบนั่นก็คือว่าสปก.การออกพื้นที่ทั้งหมดของสปก.ออกเอกสารสิทธิ์ทั้งหมดเนี่ยให้บอกว่าออกให้กับประชาชนเป็นที่ดินเอาไว้ทำมาหากินเพราะประชาชนไม่มีพื้นที่ในการทำมาหากินไม่มีการประกอบไม่มีพื้นที่ในการประกอบสัมมาอาชีพเลยต้องการที่จะออกนะสปก.เนี่ยเพื่อให้เป็นประโยชน์ต่อประชาชนสรุปแล้วว่าออกมาเพื่อเป็นประโยชน์ต่อประชาชนจริงๆหรือเปล่าหรือเป็นเพียงแค่ข้ออ้างว่าทำเพื่อประโยชน์ของประชาชนแต่สุดท้ายแล้วใช้ขบวนการในการออกสปก สี่ขีดศูนย์หนึ่ง นะครับให้กับพวกนายทุนได้เข้าไปยึดครองพื้นที่นะครับแล้วเอาพื้นที่เป็นของตัวเองนะครับแทนที่จะไปทำเกษตรนะครับทำไร่ทำนาหรือไปประกอบอาชีพของประชาชนกลับกลายเป็น พื้นที่ของนายทุนในการสร้างโรงแรมสร้างรีสอร์ท นะครับสร้างที่พักนะครับสร้างคาเฟ่ต่างๆ หรือเปล่า อันนี้ก็ต้องไปตรวจสอบ เพราะวันนี้นะครับคำถามที่ตั้งตัวโตๆเลยว่าสปก.มีการออกนะครับอ่า ออกเอกสารสิทธิ์ทั่วประเทศจำนวนเท่าไหร่ ออกไปให้ใครบ้าง ใครที่ได้รับสิทธิ์บ้าง และที่ดินที่สปก.ออกไปตอนนี้ยังเป็นพื้นที่ทำมาหากินของประชาชน ยังเป็นพื้นที่เกษตรกรหรือไปเป็นโรงแรมไปแล้วนะครับ เป็นสถานที่ท่องเที่ยวไปแล้ว เป็นรีสอร์ทไปแล้ว เป็นคาเฟ่ต่างๆไปแล้วนะครับ หรือเปล่า อันนี้ก็ต้องไปตรวจสอบ ก็คงต้องฝากความหวังเอาไว้ว่าวันนี้กรรมาธิการที่ดินนะครับที่ ก้าวไกลนั่งเป็นประธานอยู่นะครับ จะสามารถนะครับช่วยเหลือประชาชนได้นะครับ อย่างน้อยนะครับ ประชาชนทุกคนอย่าเชื่อใจนักการเมือง ไม่ว่าจะเป็นพรรคการเมืองไหนก็แล้วแต่ ถ้าวันนี้ประชาชนช่วยกันออกมาตั้งคำถาม ช่วยกันออกมาวิพากษ์วิจารณ์ ช่วยออกมาตั้งข้อสังเกตนะครับ แล้วยิงคำถามไปแน่นอนครับ ข้อมูลต่างๆ มันจะโดนเปิดเผยออกมาเรื่อยๆ หลายๆคนอาจจะไม่กล้าพูด หลายๆคนอาจจะไม่กล้าทำแต่ถ้าคิดว่าเฮ้ยสิ่งที่ผมทำเนี่ยมันเกิดประโยชน์ และต้องการให้เป็นนะครับกระบอกเสียงนะครับ ก็ช่วยแชร์คลิปนะครับที่ผมทำเนี่ยออกไป เพราะอย่างที่บอกว่าวันนี้ถ้าประชาชนไม่ช่วยกันนักการเมืองก็จะโกงกินและทุจริตคอร์รัปชันแต่ถ้าประชาชนช่วยกันการโกงกินทุจริตคอร์รัปชันของนักการเมืองก็จะยากเพิ่มมากยิ่งขึ้น มีอะไรอัปเดตมีอะไรเคลื่อนไหวมีอะไรคืบหน้าเดี๋ยวอัปเดตให้ฟังครับ